นี่คือ Benz มือสองนะฮะที่ผมเพิ่งเคยเจอเลยว่าเจ้าของเดิมนะฮะซื้อ warranty จากศูนย์ Benz แปดปีนะฮะเดิมๆเนี่ยนะฮะ warranty เขาแค่สามปีนะฮะเจ้าของซื้อเพิ่มอีกห้าปีเป็นแปดปีซึ่งรถคันนี้นะฮะคือ Benz C สามห้าศูนย์ E AVANTGARDE ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด รถเจ็ดปีแล้วท่านผู้ชมแต่ยังมี warranty ศูนย์เหลืออีกหนึ่งปีใครหาอยู่นะฮะดูคลิปนี้ให้จบราคาดีประวัติดีด้วยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมอยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะเพิ่งได้ตัวมาเลยนะฮะ ไปรับมาจาก Benz พระรามสามครับสีขาวนะฮะขาวขาวเลยนะฮะนี่คือ Mercedes-Benz C-Class นะฮะ C สามห้าศูนย์ E นะฮะ AVANTGARDE ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะฮะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดง สองล้านหกแสนเศษๆนะครับวันนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดปีนะฮะราคาเหลือแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆเจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะ เช็คศูนย์อยู่ที่ Benz พระรามสามประวัติอยู่ที่นั่นเลยนะฮะแล้วจากคำบอกเล่าจากเจ้าของเดิม รถคันนี้เขาซื้อ warranty เพิ่มไว้นะฮะจากเดิมเนี่ยมันสามปีเขาซื้อเพิ่มอีกห้าปีเป็นแปดปีและรถคันนี้มันอายุเจ็ดปีแล้วนะฮะ เลขไมล์ แปดหมื่น โลยังเหลือ warranty จาก Benz พระรามสามอีกหนึ่งปีนะฮะท่านผู้ชมนี่คือข้อดีนะฮะ เจ้าของเนี่ยซื้อสดมาเลยนะท่านผู้ชมจากป้ายแดงประกันภัยชั้นหนึ่ง ของวิริยะเนี่ยยังมีติดรถด้วยนะฮะท่านผู้ชมอ่าคู่มือกุญแจสำรองอย่างที่บอกครับครบๆและนี่คือประวัตินะฮะท่านผู้ชม ผมซื้อรถ Mercedes-Benz เนี่ยนะฮะผมจะมีการเช็คประวัติของรถก่อนที่ผมจะซื้อเข้าอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ถ้าลูกค้าขอดูเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะท่านผู้ชมอ่าให้ดูได้เลยนะครับผมดูแล้วนะฮะเรียบร้อยชัดเจนนะฮะว่าประวัติดีจริงๆนะครับ รถเจ็ดปีวิ่ง แปดหมื่น นะฮะก็ต้องถือว่าใช้งานไม่เยอะนะฮะอ่ามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อน เห็นไหมฮะท่านผู้ชม สวยงามนะฮะตัวนี้ ไฟหน้าเนี่ยนะฮะเป็น แอล อี ดี นะครับนี่ แอล อี ดี High Performance นะครับมีไฟ Daytime มาให้ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะฮะมีทั้งหมดหกจุด นะครับแล้วก็เลขทะเบียนนะฮะเจ็ดกไก่ยอยักษ์สองเก้าห้าแปด นะครับโลโก้ Benz อยู่ตรงกลาง นะครับก็สีสันเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆเลยนะฮะอ่าริ้วรอยขูดขีดมีบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆแต่ไม่น่าเกลียดท่านผู้ชม ผมสตาร์ทรถอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันมาดูห้องเครื่องกันท่านผู้ชม นะฮะผมก็เปิดพร้อมๆกับท่านผู้ชมนี่แหละนะฮะ อ่ะ เป็นโช้คค้ำยันสองต้นนะฮะรถสตาร์ทอยู่นะ อ่ามาดูความเดิมจากฝากระโปรงก่อน เห็นไหม ยังมีฝุ่นอยู่เลยนะผมขออนุญาตเช็ดหน่อย นะฮะ เนี่ยเดิมๆท่านผู้ชม นะดูตะเข็บนะเนี่ยเอาเล็บจิก เห็นไหมครับ อ่าเดิมๆนะสันลอนต่างๆเม็ดอาร์คนะฮะเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะครับสติกเกอร์นี่ตาปั๊มตัวเลข เห็นไหมครับ เดิมๆเลยความสม่ำเสมอของสีด้วยนะและดูฉนวนกั้นความร้อนท่านผู้ชมเดิมๆเลย นะฮะอ่าทีนี้ไปดูไล่เรียงไปจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูสักครู่ น็อตไม่ขยับนะท่านผู้ชม นี่แล้วเห็นไหมตาปั๊มตัวเลขเห็นไหมครับ เดิมๆนะฮะแล้วไล่เรียงมาเลยเนี่ยน็อตบานพับต่างๆน็อตซอกไล่เรียงลงมานี่ครับ เห็นไหมเห็น marking ไหม จุดแต้มสี ไล่เรียงมาเลยเนี่ยน็อตซอกเนี่ยเดิมไม่ถอดไม่โดนประแจ จนถึงน็อตแก้มตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะตัวที่สามนี่ นะรถยังไม่ได้ล้างนะท่านผู้ชม เห็นไหมครับแล้วนี่ตาปั๊มตัวเลขเดิม ไล่เรียงไปจนถึงคานด้านหน้านะฮะที่เป็นอลูมิเนียมนี่ เห็นไหมครับ marking เนี่ยจุดแต้มสีนะดูดีๆไล่เรียงมาถึงคานหน้ามอกยังอยู่ เห็นไหมครับนี่เช็ดแล้วก็จะใหม่ อ่าเห็นไหมครับมอกแล้วนี่ดู marking เนี่ยจุดแต้มสีมองจากตรงนี้ลงไปเนี่ยเห็นคานด้านล่างเลยเป็นคานอลูมิเนียมตัวใหญ่ นะครับเนียนๆเลยนะฮะ body สวยเกรด A ครับ ไล่เรียงไปนะฮะเนี่ยดูให้ครบนะท่านผู้ชม marking นะรอยต่อคานเห็นไหมอ่า น็อตแก้มตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามไล่เรียงไปเลยจนถึงบานพับท่านผู้ชม นะฮะว่าเดิมๆเลยเห็นไหมอ่า แบบนี้เนี่ยนะฮะรถคัดสภาพเกรด A ครับนะฮะหารถต้องหาให้ได้แบบนี้น็อตไม่ขยับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ ผมสตาร์ทอยู่เห็นไหมครับ นี่คือเครื่องยนต์นะฮะเมื่อของ Mercedes-Benz เขาเลยนะฮะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเนี่ย ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะฮะท่านผู้ชม หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จี Tronic นะฮะหรือว่า เจ็ด จังหวะ เดินนิ่งๆเรียบๆเลย marking ต่างๆอยู่ครบ นี่คือความสมบูรณ์นะฮะของรถยนต์คันนี้ นี่แหละ คัสสภาพเกรด A ต้องแบบนี้น็อตไม่ขยับครับ มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยสีเทาปัดขอบเงินนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะรอยล้อแม็กเนี่ยก็มีรอยเบียดฟุตบาทมาบ้างนะฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นะฮะ ให้ไปในสภาพนี้ไม่ได้นะฮะอายเขานะฮะท่านผู้ชม อ่ามาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะท่านผู้ชมซีรีส์ก็ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับส่วนปีของยางปีสัปดาห์ที่ ปี สองพันยี่สิบสอง ท่านผู้ชม สภาพดอกยางก็ยังลึกๆอยู่นะฮะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็อีกสักหกเดือนนะฮะหนึ่งปีได้นะฮะดอกลึก นะครับนี่ดิสเบรกนะฮะ Mercedes-Benz อ่ามีสีฟ้าด้วยนะฮะ Mercedes-Benz แก้มด้านขวาท่านผู้ชมมีสัญลักษณ์ Plug-in Hybrid นะฮะต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะอ่า มือเปิดท่านผู้ชมสีเดียวกับตัวรถคิ้วกระจกทั้งสี่บานตัดด้วยโครเมียม นะฮะรถเป็นสีขาวมุกนะ อ่าสวยงาม มาถึงตรงนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้าง เริ่มจากประตูบานแรกกัน อืม นี่ดูตะเข็บนะเดิมๆต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนี่เอาเล็บดูเล็บผมนะ เนี่ยผมเอาเล็บจิกเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยเลยไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะฮะวัสดุเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าประตูทุกบานนะฮะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยวัสดุตัวเนี้ยวัสดุตัวเดียวกันหมดนี่แล้วรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบสันลอนความสม่ำเสมอของสีนะครับอ่า สันนิษฐานไว้ก่อนนะฮะเราตั้งจุดสังเกตไว้ก่อนว่า มันแท้ไหมมันเดิมไหมนะฮะอ่า ให้เอะใจให้เอะใจไว้ก่อนนะครับนี่ซอกเดิมทีนี้แผ่นไปตรงแป้นวางเท้าเลยท่านผู้ชม รถผมต้องไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำนะฮะอ่า เห็นไหมครับเนียนๆแบบนี้เลยขยับออกมากล้องก็จะมาดูโครงสร้าง เม็ดอาร์คกระดูกงูหรือว่าจุดสปอร์ตนี่ ชัดๆกันเลยคมๆกันเลยนะเนี่ยแกะให้ดูเนี่ยเห็นไหม แกะให้ดูทั้งแนวได้เห็นไหมครับ เดิมๆดูให้ดีดูให้ดีนะฮะเวลาใส่คืนก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดูด้านบนเสร็จแล้วอย่าลืมดูชายล่างนะ นี่ มันไม่เสียเวลาอะไรมากมายท่านผู้ชม ดูตรงนี้นี่ เห็นไหมครับ ดูดีๆมีตัวเลขอยู่ นะฮะดูดีๆมีตัวเลขอยู่แล้วก็รอยอาร์คนี่แผ่นเพจต่างๆเห็นไหมครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะฮะตัวนี้ อ่า โอเคนะฮะซอกดูหมุดเนี่ยหมุดบานพับเห็นไหมเดิมๆไม่แกะตัวล่างตัวบนชัดเจนครับแบบนี้ โอเคไปบานที่สองบานแรกผ่านเนียนๆ บานที่สองมา ตะเข็บ โอ้ชัดเจนนะท่านผู้ชมดู ซับในเห็นไหมฮะอ่า marking อ่าไม่ใช่ marking จุดเม็ดอาร์คต่างๆความสม่ำเสมอของสี เนียนๆครับ มา นี่ ชัดเจนนะฮะแกะดูได้ครับ Benz ก็แกะดูได้ท่านผู้ชม โอเคดูด้านบนเสร็จแล้วก็แกะชายล่าง เห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะ แกะดูได้เลยนะที่วิสารออโต้คาร์ของผมเนี่ยนะฮะลูกค้าไม่กล้าแกะบอกนะ คุณเบียร์แกะให้ดูหน่อยนะฮะผมไม่กล้าแกะ ไม่มีปัญหา นะฮะแกะให้อยู่แล้วนะครับมาต่อกันที่ด้านท้าย ไฟเบรกไฟท้ายนะฮะท่านผู้ชม แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับเห็นไหมครับมีสัญลักษณ์ C สามห้าศูนย์ E นะตัวนี้กล้องมองหลังมีนะท่านผู้ชมอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียนเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายหกจุดปลายท่อคู่นะฮะอ่า มาเปิดฝาท้ายกัน ฝาท้ายไฟฟ้านะอ่า ดูความเดิมก่อนของฝาท้ายนี่ เห็นไหมครับเดิมๆเนียนๆดูให้ครบทั้งเส้นเลยบอกแล้วว่าวัสดุเดียวกันหมด นะครับอ่า ทีนี้มาดู ที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม นี่เดิมๆกว้างนะเก็บของได้เยอะและมีสลักนะฮะพับเบาะได้เดี๋ยวผมดึงสลัก อ่าเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมพับเบาะแล้วก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ นะฮะอเนกประสงค์เพิ่มเติมนะฮะนี่คือข้อดีครับมีดีกว่าไม่มีเวลาปิดก็นี่ ปึ้ง โอเคมาด้านซ้ายครับ บานนี้ ตะเข็บ นะเดิมๆครับท่านผู้ชม ความสม่ำเสมอของสีรอยอาร์คเห็นไหมสันลอน สบายใจหายห่วงแบบนี้นะฮะ ชัดเจน นะโครงสร้างสวยนะเราก็สบายใจได้ว่าเราได้รถที่ดี เราได้รถที่ไม่ชนมาไม่คว่ำมาไม่จมน้ำอ่า เนี่ยแหละครับในเหตุผลในการแกะนะฮะท่านผู้ชม ใส่คืนให้เรียบร้อย อืม โอเค บานสุดท้ายแล้ว เหมือนกัน นะครับวัสดุเดียวกันหมดนะครับเดิมๆอ่าแผ่นไปที่ซอกเลย นะ ซอกก็เดิมๆ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ไม่แกะไม่ถอดนะครับ อ่า อืม เม็ดอาร์คชัดๆเลย เห็นไหมครับ อ่า ชายล่าง เห็นไหมครับ ตัวเลขนะมาอ่าเม็ดอาร์คด้วยตัวเลขด้วยแล้วดูกรประตูดูหมุด นะฮะเดิมๆทั้งตัวล่างตัวบนชัดเจนครับโครงสร้างสวยดูหลังคาหน่อย หลังคาก็สีดำนะฮะรถจอดในร่มนะฮะเนียนๆ สรุปให้เลยครับท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz นะครับ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะฮะ C สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid ตัว AVANTGARDE ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด บอดี้รอบคันผมดูแล้วนะฮะซื้อรถต้องได้แบบนี้ รถมือสองโครงสร้างต้องแบบนี้นะฮะโครงสร้างต้องเกรด A แบบนี้นะฮะ นี่คือรถสวยคันหนึ่งเลยนะฮะที่บอดี้สวยมากชนหนักไม่มีชนเบาก็ไม่มีผมสามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้ ผมสามารถยินดีให้ลูกค้านำรถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Mercedes-Benz ได้ ผมสามารถยินดีให้ลูกค้าพาช่างหรือว่าบริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ได้ผมสามารถให้ลูกค้าทดลองขับถนนจริงก่อนตัดสินใจได้ ผมสามารถยินดีให้ข้อมูลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหรือว่าเลขทะเบียนไปตรวจสอบก่อนได้ไม่มีปัญหาผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมานะฮะแล้วก็คุยด้วยข้อเท็จจริงไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในกันท่านผู้ชมนะฮะ รถภายนอกสีขาวภายในสีดำ นะครับเริ่มจากแผงข้างก่อนบุหนังเนี่ยใหม่นะฮะท่านผู้ชมกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติเห็นไหมครับ เจ้าของเดิมติดฟิล์มมานะฮะเป็นลามิน่าม่านข้างมีมาให้เห็นไหมครับ ตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้สีดำมือเปิดเป็นโครเมียม ดูความใหม่ของเบาะท่านผู้ชมเห็นไหมเบาะหนังสีดำสภาพดี นะฮะ ตรงนี้ใส่ไม่สนิทเดี๋ยวใส่คืนก่อน นะฮะอ่า มาลองนั่งนะครับท่านผู้ชม อ่า โอเค นะ legroom headroom นะฮะได้อยู่นะท่านผู้ชมสภาพดีเบาะนุ่ม นะพื้นใหม่ นะครับเบาะ อ่า ตรงนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ มีช่องแอร์สองช่อง ปรับความแรงลมได้นะฮะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ power outlet นะฮะท่านผู้ชม หลังคาสีเทานะฮะ ไม่มีหย่อนท้องช้างนะครับ นี่คือที่เท้าแขน เป็นเก๊ะใส่ของนะฮะ ใส่ขวดน้ำได้ เสาซีมีแอร์แบ็กนะฮะ ถุงลมนิรภัยด้านหลังมีม่านไฟฟ้า สภาพดีครับท่านผู้ชม โอเคเลยนะฮะ อ่า ใหม่นะฮะ รถเจ็ดปีนะฮะ ดูแลดีครับ นะครับ หนังตึงเปี้ยเลย หนังเดิมด้วยนะครับ อ่า เนี่ยรถมือสองเนี่ยนะฮะ ต้องสภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้นนะฮะ อ่า รถเจ้าของเดิมดูแลดีรักษาดีครับ แบบนี้บอกได้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งผู้ขับขี่กันต่อครับ ตำแหน่งผู้ขับขี่ครับท่านผู้ชมดูแผงข้างก่อนนะฮะ บุหนังเห็นไหมครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะ เซ็นทรัลล็อก ปรับพับไฟฟ้านะฮะ อ่า แล้วก็นี่ ปรับเบาะไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ท่านผู้ชมเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วดูนี่นะฮะ สภาพเบาะท่านผู้ชมปีกเบาะไม่ทรุดเยอะนะฮะ อ่า มีด้านหลังด้วยนะฮะ สภาพดีนะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งดูหน่อย โอเคนะฮะ นั่งสบายนะฮะท่านผู้ชม นี่คือพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มหนังนี่หนังเดิมท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ นี่คือหนังเดิมนะฮะ สภาพดีนะฮะ มี paddle shift ด้วยนะฮะ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัย รับสายวางสายได้นะครับ และนี่คือเกียร์คอนะฮะ เป็นเกียร์เจ็ด speed นะฮะ เห็นไหมครับ และนี่เป็นพวกปลดเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ไฟหน้าออโต้ต่างๆนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ parking sensor นะฮะ แล้วก็ช่องแอร์ แล้วก็เรือนไมล์ เรือนไมล์นะฮะ ใช้งานไปแล้ว แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะ ปีหนึ่งก็หมื่นโลเองอะหมื่นกิโลหมื่นหนึ่งประมาณเนี้ยนะฮะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม สภาพดีนะฮะเนี่ย นั่งสบาย อ่า push start อยู่ตรงนี้นะ อ่า step ต่อไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางครับ โอเคนะฮะ มาดูหลังคาก่อน ไม่มีรอยเจิมรอยยัน เห็นไหมครับ สะอาดตามากๆเลย นี่ที่บังแดด มีไฟสองหน้านะครับ อ่า อันนี้เป็นที่ใส่กรอบแว่น ไฟส่องสว่าง กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เสา เอ มีแอร์แบ็กนะฮะ ถุงลมนิรภัย กระจกบานหน้ากระจกเดิม ไม่แตกร้าวนะฮะ ลายเซ็นยังอยู่ คอนโซลด้านหน้าสีดำ สภาพดีนะฮะ ไม่ชำรุดเสียหายนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็เล่นเป็นพวกกล้องมองหลังต่างๆได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ช่องแอร์สามช่อง อ่า ตรงนี้เป็นระบบทำความเย็นนะฮะ แอร์แยกอิสระซ้ายและขวา ตรงนี้เป็น Navi Radio Media แล้วก็นาฬิกานะครับ นี่ก้านนี้เล็กๆเนี่ยลืมบอกเป็น cruise control นะฮะท่านผู้ชม และคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำ ใส่แก้วน้ำที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ power outlet และตรงนี้สามารถที่จะเล่นอะไรได้บ้าง ปรับม่านหลังไฟฟ้าได้ ปรับเครื่องเสียงได้ volume ได้ โหมดการขับขี่มีให้เลือกนะ Eco Comfort Sport Sport Plus นะฮะ แล้วก็ Individual นะฮะท่านผู้ชม โอเค แล้วแต่ชอบเลยว่าจะปรับไปโหมดไหนนะครับเนี่ยคอนโซลตรงนี้ก็ควบคุมต่างๆได้ เคสใส่ของนะครับ กว้างมีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่อง เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะ เท้าแขนได้ และดูความใหม่นะฮะของเบาะของพรมนี่เก๊ะใส่ของ เนี่ยหารถมือสองต้องได้แบบนี้ท่านผู้ชมสภาพดี นี่ขนาดสภาพแรกเข้านะ ผมยังไม่ได้เก็บใดๆเลย ถ้าทำแล้วเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าเนียบแน่นอน นี่คือรถยนต์มือสองที่สภาพดีมากสุดๆอีกคันหนึ่งที่ผ่านมือผมเลยก็ว่าได้นะฮะประวัติดีด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค step ต่อไปเดี๋ยวพาไปลองช่วงล่างและอัตราเร่งว่าเป็นอย่างไรกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมออกบนถนนจริงแล้วนะฮะ กับเจ้า Mercedes-Benz C-Class C สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid ตัว AVANTGARDE W สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เจ้าของใช้มือเดียวออกห้างนะฮะ ซื้อสดออกห้างเลย ในเล่มลำดับเดียวลำดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆ ประกันภัยชั้นหนึ่งเจ้าของเดิมยังมีอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของเดิมบอกทีมซื้อผมมานะฮะ ว่าทำ warranty ไว้นะฮะ มีอายุ แปด ปี ซึ่งรถคันนี้ เจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็แสดงว่า warranty ยังเหลืออีก หนึ่ง ปีนะฮะ เข้าศูนย์บริการอยู่ที่ Benz นะฮะ สาขาพระรามสามนะครับ เราไปรับตัวมาจากที่นั่นด้วยนะฮะ เขาน่าจะไป turn รถนะฮะท่านผู้ชม โอเค รถติดๆนี่ผมไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะ ผมคิดถึงลูกพี่อย่างเดียวเลยนะฮะ ลูกพี่อำนวยความสะดวกนะฮะ ในเรื่องของการจราจรนะครับนะกวดขันวินัยจราจรนะครับ โอเคไม่มีนะฮะ แสดงว่ารถเยอะวันอาทิตย์ อันนี้รีวิววันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะฮะท่านผู้ชม คลิปวิดีโอก็น่าจะลงวันที่ สิบสอง ช่วงเย็น อ่า เราไปรับรถวันอาทิตย์เลยนะเนี่ย ที่ Benz พระรามสาม พรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหมหมู อ่า วันจันทร์ วันจันทร์ที่ สิบสอง นะครับ อ่า โอเค feeling ก่อนเลยนะฮะ ก็นั่งสบายนะครับ ไม่แคบนะ ผมนั่งเนี่ยผมน้ำหนัก เก้าสิบ นะฮะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร หกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร นะ ก็นั่งสบายนะฮะ พวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะฮะ อ่า แอร์เย็นเร็วทัศนวิสัยในการมองดี ช่วงล่างไม่ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ เงียบ อ่า อันนี้อยู่ในโหมด comfort นะฮะ อ่า ไม่ ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมนะฮะท่านผู้ชม เกียร์ก็เปลี่ยน smooth นะฮะ แอร์เย็นเร็ว ลองจำได้ไหม รถเยอะไปหน่อยนะท่านผู้ชม อ่า จำ นี่หนึ่งร้อยนะฮะก็สบายสบายเลย รถเยอะท่านผู้ชมจำไม่ได้นะฮะแต่ดี โอ้โหอัตราเร่งไม่ต้องห่วงหรอกท่านผู้ชม ม้าก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้าตัว แรงบิดก็กดไปหกร้อยนิวตันเมตรท่านผู้ชม ดูจำตรงนี้หน่อยนะ มีเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะเป็นสัญลักษณ์เตือน นะครับสีแดงๆขึ้นมานะฮะที่หน้าปัด เรือนใหม่ อืม ใครหารถ Benz นะฮะราคาย่อมเยานะครับประหยัดจากป้ายแดงเยอะๆคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ สภาพดีราคาจับต้องได้ ผมขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกว่าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะฮะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยจัดได้เต็ม เอาเครดิตดีๆมาแลกไปได้เลยนะฮะ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะฮะนี่คือรถยนต์มือสองนะครับท่านผู้ชมดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดงทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะฮะถ้าจะซื้อกันแบบให้คุ้มค่าจริงๆก็สมควรนะฮะที่จะต้องดาวสูงๆเข้าไว้และผ่อนให้น้อยปี นะครับถึงจะคุ้มค่าครับท่านผู้ชม อ่าแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะจัดเต็มตรงนี้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อยู่แล้วแต่ก็นะฮะแค่ นำเสนอวิธีการเช่าซื้อที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมคันนี้ผมรีวิวทุกอย่างไว้หมดแล้วนะฮะก็ยืนยันตามคลิปวิดีโอ นะครับ คันนี้รู้อยู่แล้วนะฮะว่าจะซื้อคันนี้เข้ามาเพราะว่าเราไปมัดจำไว้ได้ อาทิตย์หนึ่งนะฮะเจ้าของเดิมรอเอารถป้ายแดง ก็วันนี้วันอาทิตย์ก็ไปรับตัวเขามีเลิกออกรถวันนี้นะ เราก็เลยได้รถวันนี้ อ่า ก็เป็นคุณอานะฮะคุณอา คุณอาคุณน้าไม่ใช่คุณอาอ่าคุณอาคุณน้าเออในเวทเดียวกัน เป็นคุณอาผู้ชายนะฮะเจ้าของเดิมก็ อายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชม ห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่าแม้เกิดหนึ่งสาม ห้าสิบกว่านะครับก็เป็นคน เป็นคนวัยกลางคนแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้ใช้งานแบบ วัยรุ่นนะฮะสวีทสวาร์ทอะไรไม่ได้ใช้ใช้งานไม่เยอะใช้งานขับไปที่ทำงานเท่านั้นเองนะฮะที่ได้พูดคุยกัน นะครับก็เปลี่ยนใหม่เพิ่มไซส์ใหม่ นะครับขยับขยายใหม่ว่าเขาใช้มาเจ็ดปีแล้ว เขาเป็นคนดูแลรถดีไม่ดีท่านผู้ชมก็เขาซื้อ warranty แปดปีอย่างที่เขาบอกแล้วประกันภัยชั้นหนึ่งก็ยังมีอยู่ นะฮะแล้วรถไม่ช้ำด้วย นะครับนี่ก็บอกอ่านี่ก็เป็นสิ่งยืนยันได้ได้ระดับหนึ่งแล้วว่ารถคันนี้ดีนะครับใครสนใจโทรได้เลยนะท่านผู้ชมเบอร์ผมนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ซื้อรถยนต์มือสองต้องซื้อให้ได้แบบนี้ นะครับประวัติตรวจสอบได้เครดิตอ่าไม่ใช่ประวัติรถตรวจสอบได้บอดี้สวยนะฮะอ่าไมล์ไม่เยอะอุปกรณ์ครบประกันภัยชั้นหนึ่งครบให้ warranty มาอีกนะฮะนี่แหละหารถมือสองต้องได้แบบนี้ครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือนะฮะ Benz C สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid นะฮะตัว AVANTGARDE สภาพดีจริงๆครับ บอดี้รอบคันผมดูแล้วเกรด A บวกบวกเลยภายในดูแล้วสะอาดเรียบร้อยไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลยทดลองขับก็ทดลองแล้วดีจริงนะฮะช่วงล่างดีอัตราเร่งก็ดีนะครับอุปกรณ์ครบๆเลยนะฮะใครหาอยู่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ประวัติโคตรดีนะฮะและสภาพดีด้วยการันตีด้วยคลิปวิดีโอนี้เลยครับท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโดยตรงนะฮะท่านใดสนใจก็โทรได้เลยผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ หารถต้องให้ได้แบบนี้ครับท่านผู้ชม